สวัสดีครับผมวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะจับเจ้านี่เลยครับผมเจ้า Triceratops นะครับผม จับเจ้า crocodile นะครับผมจระเข้นะครับ สีเหลือง นะครับผมมาต่อสู้กันนะครับกับวิ่งแข่งกันนะครับผมวันนี้มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนี่ครับผมกองเชียร์นะครับผมนี่กองเชียร์นะครับกองเชียร์นี่เจ้า duck เป็ดนะครับ จะเป็นกรรมการนะครับผมในรอบนี้นะครับ มาเดี๋ยวเราจะเปิดให้มันต่อสู้กันก่อนนะครับผมมา นี่เดี๋ยวเราเปิดไฟให้ดูก่อนนะครับ ของแต่ละตัวนะครับนี่ให้โชว์พละกำลังก่อนนะครับ นี่อันนี้จะเป็นเจ้า crocodile นะครับ นี่มีไฟด้วย มีเสียงด้วยนะครับ นี่หางสะบัดได้นะครับ นี่หางสะบัดได้ ว้าวมา ตัวนี้ปิดก่อนนะครับนี่อันนี้เรารีวิวก่อน ก่อนที่จะแข่งกันนะครับผม ต่อไปเป็นเจ้านี่นะครับผม นี่ เจ้า Triceratops นะครับนี่ตัวนี้ก็บึกบึนโหดนะครับตรงนี้ ว้าวดูครับปากเป็นสีแดง นี่เดินไวนะครับ ตัวนี้เดินไวมากครับผมน่ากลัวเหมือนกันครับ มาโอเค เดี๋ยวเราจับเจ้าทั้งสองตัวนะครับผม มาเลยมาชนกัน จับเจ้าทั้งสองตัวมาชนกันนะครับนี่โอ้ยเจ้าไดโนเสาร์ เจ้าไดโนเสาร์เชียร์ใหญ่เลยครับผมนี่โอ้ มาเดี๋ยวให้กรรมการเชียร์นะครับ กรรมการเปิดไฟให้กรรมการหน่อยครับ นี่กรรมการนะครับนี่กรรมการของเรากรรมการนะครับผม ว้าวโอ้ โห โหเจ้า Triceratops โหดมากนะครับ นี่ โอ้เจ้า crocodile เหมือนจะไม่ไหวนะครับ นี่โดนจู่โจมอย่างเดียวนะครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โดนชนนะครับโดนชนอย่างเดียวนะครับ แต่เหมือนว่ารอบนี้จะสูสีนะครับ สูสีมากครับ นี่ สูสีมากนะครับ รอบนี้ มาเดี๋ยวเราจะจับเขามาวิ่งแข่งกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะจับเขามาวิ่งแข่งในคลิปหน้านะครับท่านผู้ชม รอบนี้เท่ากับว่าไม่มีใคร แพ้นะครับ ผมเสมอนะครับ โอเค ฝากน้องๆกดติดตามด้วยนะครับ โอเค bye bye